โอ้ พี่น้องไก่ป่าพี่น้อง <laughs> ปฏิไทยเบิ่งไทยว่าท่านพี่น้องบินขึ้นกกพี่น้อง พี่น้องว่าห้อยหยังเอานี่ห้อยสัตว์ป่าพี่น้อง อีโด <laughs> อีโดอีโด พยาการเนาะมาล่างพยาการละไว้หลอกคุย ครับ
<laughs> มันบังพอดี
ใส่ อ๋อคืองามแต่พี่น้องอืม
อืมงามงามอ่อนอ่อนลวก
ต้นใหญ่ต้นใหญ่สวยๆเลยเออเอารถเอารถ
ต้นนี้เก่าแล้วปุ๋ย
เออสอง
โอ้ย
โอ้ได้หักมัน
อืมได้หัวสอง
ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้ก็ มาหาอีลอกครับ แต่ที่สองพี่น้องมื้อนี้กับไม้ไม้ ไม้ไม้ครับทางนี้เป็นวัดป่าครับผม ทางนี้ขึ้นง่ายพี่น้องขึ้นง่าย เป็นป่าเอาใหม่
อันข้างหน้าเฮานี่มีแต่ดำนาอย่าง
มื้อนี้มากับทีมงานครับผมเจ็ดแปดคน <laughs> อ่ากิน เขาทงเขาป่า ฝนตก เอาพี่น้องไป หาอีกดอกน้ำกันครับผม
ข้างหลังแม่ล่ะ
นี่พี่น้อง กำลังขึ้นพี่น้อง ต้นน้อยคือว่าล่ะเพิ่นก็มาเอาเรื่อย ครับมาเอาเรื่อยครับ ไฟห้อยไฟใหม่
โอ้ยเสียงข่อย เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยเอามาผิดอ่านหามันเลย
โอ้พี่พี่พี่
เมื่อได้เลยบาน
ไว้ไว้นี่นี่ไว้เอาได้บ่นี่ต้นใหญ่อยู่นี่
มันเข่าอยู่ในป่าแม่อ้ายเธอเข้าไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเขาไปเอา
โอ้ยเสียงแม่ข่อยเอามาผิดอัน
ต้นน้อยพี่น้อง
โอ้ยจังไหนจะเอาอันจังสี่มา
มีสองอัน
เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่สังหลังอยู่พี่มันกำลังขึ้น
สังหลังอยู่มันบ่ทันได้ไง
อืมเอาอันใดแน่นี่
เอาเลยอันต้นใด
เอาโลดน้ำอ่อนมืด
ต้นใดสีใหญ่ๆนั่นล่ะเอามาเลยเออดึงมาเลยใบบาดก็สร้างมัน
ที่ซุ่มนึงในก้อนหินนี่จะเอาหัวด้วย
โอ้ยแต่เสียดายเถอะเสียมก็ได้
โอ้ยเสียงข่อยมาที
สามต้น
เขาวิ่งคนเลย
เอาสามต้นสี่ต้นต้นน้อย ห้าต้นหกต้น
ไปที่ก้นเอาหัว
เมื่อนี่มันบ่ต้นใหญ่มันใบบานแล้ว
บางสร้างมันบ่เป็นหยัง
อืม ตืมกัน
เฮ็ดจังได
ตืมกัน นี่แหละเขาจะเอาไปขายเนาะ ช่วงนี้ไม่ไม่มันยี่สิบบาทไม่ได้หลายเด้ <laughs> ยี่สิบบาทได้แกงนึงน้อยนึง ยี่สิบบาท
ทั้งเทิงมันมีขึ้นถึง
จ้าทิ้งถิ่น ใจที่หลวงด้วยบ่
โอ้เขามาเจอลำธาร มีป่าป่ะนี่ โอ้มีป่าอยู่ <laughs>
โอ้ยข่อยเสียดายเสียมเด้
น้ำใสไหลเย็น
เอาเสียมบ่เบิ่งเนาะ
น้ำลงมาจากภูเขาพี่น้อง ลำธารลำธาร เออพี่น้อง
โอ้ยข่อยเสียดายยามข่อยบ่ได้หวยหรอก
เอาต้นน้อย <laughs> ต้นใหญ่เอาต้นน้อยไว้พี่น้อง พี่น้องว่าห้อยหยังเอานี่ห้อยสัตว์ป่าพี่น้อง รอยอะไรครับนี่ นี่ครับเป็นห้อยเป็นห้อยนี่ ไก่ป่ากับห้องเต็มอยู่พี่น้อง ครับเห็นห้อยสัตว์ป่า <laughs> เป็นห้อยอิหยังกระบลู <laughs> มีกรงเล็บนะครับ มีกรงเล็บ โอ้ใส่ใส่ผิว งามตัวนี้ เข้าเจ้าบ่มาพ่อ พี่น้อง โอ้กำลังหลายพุ่นพุ่นพุ่น
กำลังหลาย
แม่นเบิดเด้อ พุ่นน่ะ
ดอนนี่ละหลาย
อืมพุ่นน่ะอุ้ยกากสากเลยหม่องนี้แหม
ตั้งมันมีหนามหลายไหมเฮ้ย
อืม น้ำมันหลายนั่นล่ะ นี่ต้น
อันตรายน้ำหนามขนาดนี้
ต้นนี้ลอกพี่น้อง
เหี้ยกากสาก
กากสากเลย เอาเก็บเอาเก็บเอา เป็นมองเป็นดอนอยู่ คุณพี่น้องต้นน้อยมันบุ้ยกากสากกำลังขึ้นมา
โอ้ยนี่เงาอัน เงากอยเงานี่โอ้ขึ้นโค่นนี่อีกเงาหนึ่งพาดสอง เนี่ยขึ้นโค่น
ก็งอกอยขึ้นโค่นจี
อืม
อืม
หน้ากันมา
เอาบ่นแม่งเอาเลย ท่านนี่ใส่ถุงเทียบไป
ใส่แล้ว
เดี๋ยวเอาบน
เลือกเอาแต่อันนี้ดิ
อืม เอาไปเพียเข้าเจ้าน้ำ
รู้สึก
ไปหลาย นี่พี่น้อง สาวออยลี่เอาแล้วบังหันเอาใหญ่ อันนี้ก็พ่อเอาอยู่โอ้ยเพียเข้าเจ้า นี่ อันน้อยมันกักซากอยู่พี่น้อง เห็นบ่กำลังเกิด พี่พี่โอ้ กำลังเกิดพุ่นแตกจนจนอยู่ทีมงานพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มาน้ำกันหลายคนเลยส่งเซล
มาเบิ่งนี้เป็นตัวก็ได้
อีหยัง
อัน แม่งกอก
เออ
มันถือไฟแม่ตาย้ตายข้าแม่เฮาแก่บ่มีแต่ตัวใหญ่พุ่น
โอ พงแม่งกอกกันบ่ อืมเสียดายเนาะเออ
เงาไม้นี่เห็นบ่เงามันห้อยถือไฟไหมพุ่น พุ่นห้อยมันกิน
พงแม่งกอกเออเออเออน้ำน้ำน้ำ
พุ่นเห็นบ่เต็มเลย
อืมพี่น้องบัวบก
บัวบกพี่น้อง
เอาไปคั่นเอาไปคั่น
บ้าก้าน
<laughs> เอาไปคั่น น้ำใหม่ไฟบ่มีที เฮ็ดเอาเจาะแซ่บๆเจ้ เข้มๆบ่ อืมทางหน้าบ่ได้ไปเขาเจ้าไปหาขายแล้ว เฮามาสะเฮาก็เลยมาทางนี้เปลี่ยนหม่องพี่น้อง เปลี่ยนหม่องเปลี่ยนหม่อง ว่ากันไปหม่องเก่าเขาก็สิ พออ่านหน่อยก็ละมีอยู่ นี่ก็อีโดอีกแล้ว แก มันคือลำแข็งดีแท้
มันบ่เป็นหยังเราไปต้มมันก็อ่อนคือเก่า
ต้มอ่อนคือเก่าอ่อนบ่ลำแข็งซื่อเนาะ
มันบ่แห้งเสียบ
พี่น้องหลายครับ เพียงแต่ว่าต้นมะเยครับ กำลังขึ้นมาหลาย กับต้นมะเย เขาก็เอา <laughs> เพราะว่ามันบ่มีเด้นี่ มันเป็นดอนพี่น้องเป็นดอนเป็นจุ่มครับ ต้นสำเนียงก็เอา ตืมกันครับมันบ่มี ครับ เอาไปตืมกันนั่นแหละพี่น้อง อันใดหน่อยแห้งมันก็บ่เอามันละ
หลายแถวนี่พี่น้องเอ้ยท่านสังหลางอยู่มันยังบ่ทันได้ใหญ่ <laughs> เลือกเอาแต่ต้นสีตรงๆ อยู่ดอนหนึงบางหันแห้งคัก งามแห้ง อ่อนเอเล่
หลายแห้งพี่น้อง แถวนี้ อาจจะต้นบ่ใหญ่ครับต้นใหญ่ต้นน้อย เอ้ยพี่น้อง หลายครับดอนนี่หลายขนาดเลยพุ่น เวิ้งหมดไงเลยพี่น้อง
ต้นละคำ
อีหลอกทั้งนั้นเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะสังลางแมนบัดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ เอ้ยหลายแห้ง <laughs> เฮีย เอาเก็บเข้าไป <laughs> แผนกเก็บ เอาหลายๆเอาไปยายเข้าเจ้าน้ำ
นี่ไง เอาไปเพียเขาเจ้า
<laughs> มันพากันมาซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เตียกจนจนมาวันเออ
ตุ้มนั่นให้เธอเก็บเด้อ
เออ น้ำกับน้ำอีหลี
น้ำอันนี้หลายน้ำเล็บแมวหลาย
อืมน้ำเรียบเมี่ยวหลายโอ้ดอนนี่คักขนาดเลย ส่วนเขาลงไปหอดรถนี่ก็สิได้หลายบ่หน่อย โอ้งามงามพี่น้อง โอ
อุ้ย้
ย
ผัก
<laughs> มันฮอตะขึ้นไม่เนาะ
อืม
อีหลอกโด พี่พี่นี่นี่นี่ อ่ะ
ไปจะไปได้
นี่นี่เอาวะนี่
โอ้ยฝุ่นทางฝุ่นก็มีแต่งามๆอ่ะ
เออ นี่เอาอันนี้นี่ทั้งหลังทั้งหลังนี่
โอ้ไปยากไหม โอ้ไปยาก <laughs> ไปได้บ่ น้ำ พี่น้องเอ้ยน้ำน้ำเล็บแมว เล็บแมวหลายหลาย อ่อนไหลกระดึก
โอ้ พี่น้องไก่ป่าพี่น้อง <laughs> ปฏิไทยเบิ่งไทยว่าท่านพี่น้องบินขึ้นกกไม้เหรอ
สี่ตัว
สี่โตจี มันหากินดิ
มันหมุนมันมันได้ยินเสียงคนมันเลยหลี
โอ้มันตื่นมันตื่นเนาะ
มันหลีอยู่ในพุงแล้วขนยางไปหันพอดี
เออ มันนี่เห็นสัตว์ป่าพี่น้องเห็นห้อยตีนกับไก่โตไก่เมื่อกี้บิน <laughs> ไทยว่าท่านบินคือกกไม้สูงโพด
เขาบ่รู้จักแล้วเนาะ
เออ